สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอนุรักษ์อินหาค่ะหนูชื่อฟ้าใสค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอรุณเสนาหนูชื่อขวัญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจสุริยาครับผม ชื่อแท้ติวครับผม
ชื่อ
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำเครื่องร่อนเดินตามครับผม
อ่าเครื่องร่อนเดินตาม มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
โฟมครับผม
อ่าหนึ่งนะครับโฟมอ่าสอง
แบบครับผม
แบบเอาแบบเอาแบบมาใกล้ๆกับกล้องหน่อย อ่าแบบ
ใกล้เกินติ้ว
อ่า อ่าแบบเป็นแบบนี้โอเค แล้วมีอะไรอีก
สกอตเทปครับผม
อ่าสกอตเทป มีอะไรอีก
กรรไกรค่ะ
กรรไกร
ลวดค่ะ
อ่าอ่าลวดมีอะไรอีกครับ
เสื้อกันหนาว
สมุดสมุดเป็นแบบไหนเอามาโชว์หน่อย
โอ้โหสมุดที่ยากจริง
อ่าสมุด โอเค อ่าแล้วจากนั้นมีอะไรอีกครับ
แล้วก็
ไม่มีอะไรแล้ว
แค่นี้ครับ
อ่าอุปกรณ์มีแค่นี้อ่าสาธิตวิธีการทำเลยขั้นตอนที่หนึ่งมีอะไรบ้าง
เอาโฟมครับผมแล้วก็
ใช้สกอตเทปใส่ค่ะ
สกอตเทปใส่ครับผม
อ่า
แล้วก็ทาบแบบครับผม
ถ้าแบบ
ก็ ลงมือตัดครับผม
อ่าลงมือตัดเลยครับ
ไว้ ตัดตามที่ชอบครับผม ตัดด้านไหน
เขาทำใกล้ๆไปได้ไง
ระหว่างที่เราตัดเนี่ยเราสามารถทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ไหมระหว่างที่เรารอเนี่ย
ถ้าเกิดใครทำเครื่องร่อนเสร็จแล้วก็ไปเล่นได้ครับ
ระหว่างที่เราตัดตอนนี้เราสามารถทำหนวดรอได้ไหม
ได้ครับ
อ่าถ้าทำหนวดรอได้ก็ทำเลย อ่าวิธีการทำหนวดทำยังไง
เอากรรไกรครับผมแล้วก็ หนวดครับผม แล้วก็ตัดครับ ตัดหนวดครับ
ไม่ได้
เนี่ย
อธิบายไปด้วย มันทำยังไงบ้าง
ต้องต้องใช้กรรไกรครับ แต่ แข็งหน่อยครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าแบบนี้ โอเคแล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ สกอตเทปครับผม แปะสกอตเทปครับ
ขวัญลองอธิบายวิธีการตัดสิครับมีเคล็ดลับอะไรไหม
ก็ ได้
มีเคล็ดลับอะไรไหมทำให้ตัดสวยงามหรือว่า มีเทคนิคอะไรไหมขวัญ เทคนิคการตัดมีไหม
นี่ ไม่ใช่กันไกรค่ะ
เบาๆอ๋อ แล้วก็ เอามาใกล้ๆครับ เอากระดาษเสร็จแล้วก็เอากระดาษมา
ตัดเสร็จแล้วทำไงต่อ
เอาก็เอา มาทาบกันเอา ตอนนี้เพื่อนผมต้องวัดก่อนครับ ฮัลโหล
อธิบายดังๆอธิบายกับกล้องดังๆครับ
ตอนนี้เพื่อนผมกำลังวัดครับผม
อ่าวัดหลังจากหลังจากตัดเสร็จแล้ว ทำการทำการวัดใช่ไหม
ครับผม
อ่าวัดกี่เซนครับกว้างยาวกี่เซนบอกมาเลย
เซนค่ะ เซนหนึ่งครับหนึ่งเซนครับ
จากจากตรงไหนไปถึงตรงไหนหนึ่งเซน อ่าจากตรงโน้น จากตรงปีก อ่าหนึ่งเซนหนึ่งเซนแล้วไงต่อ
แล้วก็ ขีดครับผมขีดขีดขีดครับผม
อธิบายไปเรื่อยๆอธิบายดังๆไปเลย
อันนี้ ผอให้พวกเราออกแบบเองครับ
หลังจากขีดเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ อ่าถ้าขีดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
พับค่ะพับพับเอากระดาษมาพับ
พับ พับยังไง
เอากระดาษพับเอากระดาษกระดาษ อ๋อแล้วก็ตัดตรงกลางนิดหนึ่งครับ
ตัดตามตรงกลางอ่า
ต่อไปก็เอากระดาษมาทาบแล้วก็พับลงพับขึ้นครับ ทั้งทั้งหน้าพับขึ้นลงครับผมข้างข้างหลังพับขึ้นครับ
อ่า ข้างหน้าพับลงข้างหลังพับขึ้นอ่า เสร็จหรือยัง หรือว่ามีขั้นตอนอะไรอีก มีขั้นตอนอะไรอีกไหม เวลาขวัญขวัญทำขวัญอธิบายไปด้วยเลยครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้ เพื่อนผมกำลังจะพับผมพับ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังจะพับขึ้นครับ
อ่า
แล้วก็
ก็รีวิว
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ครับผม นี่คือผลงานที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำการทดสอบการร่อนครับ
เราเราจะเริ่มทำการทดสอบแล้วค่ะ